ต้องลงท้ายด้วยเลขสี่นี่เลขอะไรจ๊ะ
มีสองคูณสองกับแปดคูณแปดค่ะ
แปดแปดหกสิบสี่แล้วตรงกลางผ่านไปไม่เอาเลขสามอะไรคูณกันไม่เกินเลขสามครับ
หนึ่งคูณหนึ่งค่ะ
เพราะฉะนั้นเป็นสิบสองกับสิบแปดจะเอาสิบสองหรือสิบแปดอ้าว
เอาสิบแปด
สิบแป ด
ก็ต้องมาดูว่าสิบสอง สิบสองมันเท่าไหร่
ร้อยสี่สิบสี่
ร้อยสี่สิบสี่ห่างเยอะเราต้องการสามร้อยใช่ไหมเพราะนั้นสิบแปด สิบแปดนี่น่าจะเป็นคำตอบที่สุดลองสิบแปด สิบแปดได้คำตอบมาเท่าไหร่จ๊ะ
ก็ได้สามสองสี่ค่ะ
แสดงว่าถูกต้องถูกไหมเออถูกต้องเลยเราเช็คก็ถูกต้องเลยเพราะนั้นวิธีนี้ชัวร์ละตอบแล้วสิบแปดนะ
ค่ะ
ต้องแล้วเจ็ดสองเก้าล่ะลงท้ายด้วยเลขเก้านี่เลขอะไรจ๊ะ
สามกับเจ็ดค่ะ
สามกับเจ็ดตัวถัดไปไม่ต้องสนไปที่เลขเจ็ดอะไรคูณกันซ้ำๆไม่เกินเจ็ด
สองกับสองค่ะ
ยี่สิบสามกับยี่สิบเจ็ดแล้วทีนี้เราควรจะเลือกตัวไหนดีเนาะ
ต้องเลือกยี่สิบเจ็ดค่ะ
ถูกต้องต้องเลือกยี่สิบเจ็ดนะตอบแล้ว
พี่พี่น้องต้อง
เต็มข้อสามดูซิอะไรของไทยด้วยเลขเก้าบ้าง
สามกับ สามกับเจ็ดค่ะ
สามกับเจ็ดแล้วถัดไปเลขศูนย์ไม่สนเนาะเก้าสิบสี่อะไรคูณกันซ้ำๆไม่เกินเก้าสิบสี่ครับ
เก้าเก้า
เก้า เก้า แปดสิบเอ็ดข้อนี้ไม่เก้าสิบสามก็เก้าสิบเจ็ดถูกต้องไหม แล้วเราจะเลือกตัวไหนอ่าลองดู
เก้าเจ็ดเก้าเจ็ดเก้าเจ็ด
เลขเก้าสิบเจ็ดถูกต้องอ่าเพราะเก้าเก้ามันแปดสิบเอ็ด สิบ สิบมันหนึ่งร้อยเนาะ หนึ่งร้อยนี่ใกล้เก้าสิบเจ็ดมากกว่านะครับเลขมากใกล้กว่าต่อไปก็ตัวนี้อ่า
ก็เป็นสองกับแปด
ได้มาสองกับแปด
ค่ะ
แล้วก็ตัวถัดไปไม่สนหนึ่งร้อยสี่สิบแปดนี่ง่ายเลย
สิบสอง สิบ
ต้องเป็นสิบ
สิบ
สอง
สองปัญหาคือหนึ่งสองสองหรือหนึ่งสองแปดเออ
สอง
หนึ่งสองสอง
เราได้ร้อยสี่สิบสี่ ร้อยสี่สิบสี่นี่ใกล้ร้อยสี่สิบแปดมากกว่าเนาะ ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเรียกหนึ่งสองสองถูกต้องเห็นไหมเรามีวิธีคิดที่ไวนะต่อไปข้อห้า
ค่ะ ก็ได้เป็นหนึ่งกับเก้า
ได้สาม หนึ่งกับเก้า
ใช่ตัวจุดนิยมเราลืมไปก่อนเนาะลืมไปก่อนเราก็ได้เป็นหนึ่งกับเก้าอ่ะ
ค่ะ หนึ่งกับเก้า แล้วก็ตัวหน้าได้เป็น
เก้าร้อยหกนี่อะไรดีสามสิบกับสามสิบจะได้เก้าร้อยถูกต้องข้อนี้คิดว่าเป็นสามร้อยหนึ่งหรือสามร้อยเก้า
สามสิบ สามร้อยหนึ่ง
เอาตัวเลขก่อน ได้มาเป็นสามร้อย หนึ่งใกล้ที่สุดเขาได้เป็นสามร้อยหนึ่งแต่นี่เป็นทศนิยมสองตำแหน่งเอ้ยสองตำแหน่งต้องตอบเป็นหนึ่งตำแหน่งตอบเป็น
หนึ่ง สามสิบจุด
สามสิบจุด
อ
หนึ่ง
หนึ่ง
่าเป็นสามสิบจุดหนึ่งตอบอันนี้นะต่อไปข้อหก
ก็เป็นสามจุดศูนย์หนึ่ง
สามจุดศูนย์ หนึ่ง
ตอบเลยใช่ไหม
ค่ะ
สามจุดศูนย์หนึ่งเพราะว่ามันเลขเดียวกันแค่เอาทศนิยมออกมาเท่านั้นเองให้มากขึ้น